ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อนุโมทนากถา ประจำวันนี้ ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ปรารถนาให้พระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม ไม่ลำบาก อัตคัดเกี่ยวกับเรื่องภัตตาหาร ถวาย ภัตตาหารทุกวัน แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ เพราะว่าอยากให้ทุกคน ภายใต้ร่มไม้ชายคาของวัดไตรมิตร สุขกายสบายใจ มีสารธรรม ก่อให้เกิดข้อคิด อัจเชวกิจจมาตัปปัง แปลถอดความว่า รีบทำสิ่งที่ควรทำ ที่เป็นความดี เสียแต่ในวันนี้ เพราะว่าคนเหล่านั้น ถ้าหากว่ามีความคิดมีความรู้ริเริ่มต่างๆมันจะก่อให้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่คโนโวมาอุปจคา การเวลาผ่านไปทุกวันทุกวันล่วงเลยปัน ชีวิตเราก็มากขึ้นทุกทีทุกที ต้องรีบทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมือนเจ้าภาพในวันนี้ หลายๆท่านหลายๆคน ไม่ใช่ว่ากลุ่มมนุษย์มธุรวาท ทำเป็นประจำเสมอเสมอทุกเดือนทุกเดือน ด้วยความเคารพในเจ้าพระคุณสมเด็จ ด้วยความรักในพระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม มธุรวาท200 กว่าท่าน โดยการนำของคุณป้าเกษมสุข พระมรสถิต ในวันนี้มีกลุ่ม ไม่ว่าจะโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคุณจิรศักดิ์ก็ดีเป็นตัวแทนของมธุรวาทดังกล่าว นอกจากนี้แล้ว คุณธวัชชัยคุณวราพรอภิบาลพูนผล สุขใจคิดถึงลูกคนเล็ก ทำงานสำเร็จ เป็นสถาปนิกที่มีชื่อมีเสียงดังกล่าวเป็นความภาคภูมิใจ ในการทำงานชิ้นหนึ่งสำเร็จ ก็มีความภาคภูมิใจว่าโอ้ลูกเก่ง ลูกมีความสามารถขอบุญกุศลอันนี้จงบังเกิดมีแก่คุณชัดทิพย์อภิบาลพูนผล สถาปนิก ผู้มีความ ตั้งใจในการทำงานสมกับที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจอนุโมทนา นอกจากนี้แล้ว น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับ บริษัทซีลีน โดยคุณจันเพ็ญ ทำรองเท้าอย่างดีส่งออกนอก ในยุคโควิดการส่งอาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป การค้าขายยิ่งเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนเพราะสาเหตุว่าทุกอย่างการค้าเป็นไปได้ด้วยดีโดยประการทั้งปวง รองเท้าซีลีน น่าดีใจและน่าอนุโมทนากับนักเขียนตัวน้อย เด็กชายพีละ แม่สอนให้เป็นคนเขียน อยู่ที่ไหนก็ตามแต่ มี กระดาษมีปากกา เขียนเสมอเลยเขียนไปไหนก็จดบันทึกไปไหนก็จดบันทึกไปไหนก็จด เป็นคนช่าง ถาม ช่างซักไซ อันนี้เป็นยังไงทำไมห่มผ้าทำไมไม่มีเสื้อเขาเป็นคนช่างถามเลยกลายเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง นั่นก็คือว่านักเขียนตัวน้อย เขียนหนังสือตั้งแต่เล็กป.4 ก็เขียนหนังสือแล้ว แม่ค่อยๆสอนให้เขียนหนังสือ สอนให้ทำทุกอย่างจดบันทึกทุกวันถามว่าเกิดจากอะไรการจดบันทึก เขาบอกว่าเป็นเครื่องยืนยันที่ดีที่สุดเลย เรามาเปิดภายหลังว่าเอ๊ะ ในเดือนที่แล้วเราทำอะไรบ้าง และในเดือนที่แล้วมีวันไหนที่เราทำอะไรบ้าง ชั่วโมงไหนเราทำอะไรบ้าง คุณแม่สอนให้เด็กชายพีละนี่ เขียนเป็นประจำทุกวันทุกวันเขียนเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะ ค่อยๆบรรจงตกแต่งและการเขียน เข้าใจการวางคำนำ เข้าใจวางโครงเรื่อง เข้าใจวางเรื่อง ดำเนินเรื่องและสรุปจบ แม่เก่งมากเลย สามารถหล่อหลอมลูกได้ ลูกสองคนเป็นนักเขียนทั้งคู่เลย มีความรู้สึกสุข มีความรู้สึกสบายใจ ดูสายตาที่มองแม่ ดูแม่ที่มองลูกเห็นลูกประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นที่สุด นอกจากนี้นักเขียนที่กำลังโด่งดังตามมาอีกหนึ่งท่าน น่าชื่นใจน่าอนุโมทนาดร.จันทรแสงสุวรรณวาว เป็นนักเขียนที่มีสาระมีแก่นสาร น่าอนุโมทนายิ่งนัก ไม่ว่าจะการเขียนแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก่อให้เกิดแง่คิด ลึกซึ้งด้วยคำพูด ลึกซึ้งด้วยลีลา ลึกซึ้งด้วยพยัญชนะ เพราะพยัญชนะทุกตัวเป็นความอลังการของชีวิต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพระหลังหายขอให้คนทั้งหมดทั้งมวลนี้ร่ำรวยมีความสุขและสบายใจเป็นที่สุดอนุโมทนานา